بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีความศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ศาสนาอิสลามของเรานั้น เป็นศาสนาที่มีความสมบูรณ์ในทุกองค์ประกอบของชีวิตบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิม อิสลามไม่ได้ให้ความสำคัญ ต่อความผูกพันระหว่างมนุษย์กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงอย่างเดียว แต่ศาสนาอิสลามนั้นได้ให้ความสำคัญต่อในเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ว่าบุคคลเหล่านั้นจะเป็นมุสลิม หรือไม่ว่าบุคคลเหล่านั้นจะเป็นผู้ที่ ปฏิเสธต่อศาสนาอิสลาม แต่อิสลามได้วางพื้นฐานในเรื่องของการมุอามาละห์ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกัน ดังนั้นเองนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นความสำคัญที่ศาสนาอิสลาม ได้ให้เอาไว้ก็คือในเรื่องของมารยาท ตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านเป็นแบบฉบับที่ดีที่สุดให้กับพวกเรานะครับ ท่านเป็นบุคคลผู้ที่มีมารยาทที่ดีที่สุด ท่านเป็นบุคคลที่มุอามาละห์ หรือแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ หรือเหล่าบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่อศาสนาอิสลาม ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราได้รับนะครับจากชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก่อนที่ท่านจะได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสนทูตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหล่าบรรดาชาวมักกะห์นะครับชาวอาหรับกุเรช พวกเขาได้ให้สมญานามต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอันอามีน ก็คือเป็นลักษณะของบุคคล ผู้ที่มีความน่าเชื่อถือเป็นลักษณะของบุคคลผู้ที่มีมารยาทที่ดีท่านหญิงคอดียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเองก็ตามนะครับ ท่านได้สู่ขอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสู่การแต่งงานกับตัวของท่านอันเนื่องมาจากการที่ท่านได้เห็น ถึงมารยาทถึงความรับผิดชอบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นเองพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงได้กล่าวยืนยันนะครับว่าตัวของท่านนบีนั้น อยู่ในมารยาทที่ดีพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับว่าวะอินนะกะละอาลาคุลุกิลอาซีม และแท้จริงตัวของท่านก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกวางอยู่บนพื้นฐานของมารยาทที่ดี ดังนั้นเราในฐานะของบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมผู้ที่มีความเชื่อมีความศรัทธา มีความปรารถนาที่จะปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงจำเป็นนะครับ ที่จะต้องเอาสิ่งที่เป็นมารยาทมาสู่การปฏิบัติ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ศาสนาอิสลามนั้นไม่ได้เข้ามาสู่ประเทศของเราหรือในคาบสมุทรนะครับต่างๆหรือในเขตทวีปเอเชียนะครับด้วยกับการต่อสู้ด้วยกับคมหอกคมดาบ แต่ศาสนาอิสลามได้เข้ามาสู่แผ่นดินบริเวณนี้ด้วยกับมารยาทของเหล่าบรรดาบุคคลผู้ที่เป็นพ่อค้ามุสลิม ดังนั้นเองนะครับคำนาซีฮะห์หนึ่งที่อยากจะบอกหรือคำตักเตือนหนึ่งที่อยากจะบอกต่อบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายก็คือเราจะต้องทำหน้าที่ ในการเป็นตัวแทนในการเป็นทูตของศาสนาอิสลามเพื่อที่จะให้คนรอบข้างได้เห็นนะครับว่าอิสลามได้สอนอะไรแก่พวกเราว่าอิสลามได้อบรม จริยามารยาทให้กับบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมเพราะเมื่อใดก็ตามนะครับที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้แสดงต่อบุคคลภายนอกบุคคลต่างๆเหล่านั้นเมื่อได้เห็นในสิ่งที่แสดงออกมาจากตัวของเราถ้าสิ่งที่เราแสดงเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามนั้นได้ส่งเสริมและได้สั่งสอนเรานำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาสู่การปฏิบัติ อย่างน้อยๆนะครับต่างศาสนิกเขาก็จะมองว่านี่คือลักษณะกิริยามารยาทของบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิม แต่ในทางตรงกันข้ามพี่น้องที่รักทั้งหลายและเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมากมายในสังคมของเราปัจจุบันความคิดความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องต่อศาสนาอิสลามก็มันเกิดขึ้นจากส่วนหนึ่งจากการกระทำของบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิม แสดงออกในเรื่องของมารยาท แสดงออกถึงสิ่งต่างๆที่มันตรงข้ามกับคำสอนของศาสนาอิสลาม ต่างศาสนิกที่เขามองเห็นเขาก็จะบอกนะครับว่านี่แหละคนมุสลิมมันเป็นอย่างนี้คนมุสลิมไม่มีมารยาท เพราะฉะนั้นเราในฐานะบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมจำเป็นนะครับที่จะต้องเป็นทูตเป็นตัวแทนของศาสนาอิสลามเพื่อที่จะนำความรู้ความเข้าใจหรือมารยาทที่ดีของบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมไปแสดงออกให้กับประชาชาติอื่นหรือให้กับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธต่อศาสนาอิสลามได้รับทราบ เพราะเมื่อใดก็ตามแต่นะครับที่พวกเขาเหล่านั้น ได้เห็นถึงสิ่งที่เป็นสัจธรรมของศาสนาอิสลามแน่นอนครับเขาก็จะมีใจที่โน้มเอียง หรือมีความรู้สึกที่ดีต่อบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมวันนี้นะครับบางครั้งเราอาจจะไม่มีความสามารถ ที่จะไปชักจูง หรือชักนำบุคคลอื่นเข้ามาสู่ศาสนาอิสลามแต่อย่างน้อยนะครับ เราให้พวกเขารู้จักกับสิ่งที่เป็นอิสลามให้พวกเขารู้จักหรือมีทัศนคติที่ดีต่อบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมอย่างน้อยๆนะครับมันก็ทำให้เรานั้นได้รับผลบุญการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาดูอายะห์อัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับถึงสิ่งที่เป็นมารยาทที่ดีอายะห์อัลกุรอานอายะห์แรกนะครับอยู่ในซูเราะห์อัลกอลัมพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับว่านูน วัลกอละมิวะมายัสตุรูน มาอันตะบินิอ์มะติร็อบบิกะบิมะจนูนวะอินนะละกะละอัจรันฆอยรุมัมนูนวะอินนะกะละอะลาคุลุกิลอะซีมพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในอายะนี้นะครับด้วยกับตัวอักษรนูน ซึ่งไม่มีผู้ใดนะครับที่จะร่วงรู้ถึงความหมายของตัวอักษรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวได้สาบานเอาไว้ วัลกอละมิวะมายัสตุรูนจากนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงสาบานด้วยกับปากกา ปากกาซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายนั้นได้ทำการบันทึกในสิ่งที่เป็นวิชาความรู้ปากกานะครับเป็นสิ่งที่สอนให้บุคคลผู้ที่ไม่รู้กลายเป็นบุคคลผู้ที่มีความรู้ดังนั้นเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาบานเอาไว้ มันก็ชี้ให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งต่างๆเหล่านั้น ในเรื่องราวของอะกีดะห์ในเรื่องราวของหลักการยึดมั่นของบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิม เราไม่สามารถนะครับที่จะไปสาบาน ด้วยกับสิ่งอื่นนอกจากพระนามคุณลักษณะของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น เราไม่สามารถที่จะไปสาบานต่อประเทศชาติเราไม่สามารถที่จะไปสาบานต่อสิ่งที่เป็นมัคลูกสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าดังนั้นพระองค์จึงสามารถที่จะสาบานกับสิ่งต่างๆและทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาบานเอาไว้พี่น้องที่รักทั้งหลายมันชี้ให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งต่างๆเหล่านั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาบานไว้กับเวลาเพื่อที่จะให้มนุษย์ทั้งหลายนะครับเห็นคุณค่าของเวลาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาบานด้วยกับยามเย็นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาบานด้วยกับเวลาค่ำ เพื่อให้มนุษย์ทั้งหลายได้รู้นะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อยู่รอบตัวเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สรรสร้างมาและเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตในสิ่งต่างๆเหล่านี้และให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมาแต่มนุษย์นะครับไม่สามารถที่จะไปสาบานต่อสิ่งอื่นการสาบานของเรานั้นจะต้องสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการให้เอกภาพต่อพระองค์ขอสาบานด้วยกับอัลลอฮฺวัลลอฮินะครับขอสาบานด้วยกับพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะเราะห์มานสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่บุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมจะต้องให้ความเข้าใจและให้ความสำคัญ วะมายัสตุรูนและสิ่งทั้งหลายที่ถูกบันทึกเอาไว้ นั่นก็คือในสิ่งที่เป็นวิชาความรู้ต่างๆในสิ่งที่ถูกมนุษย์ทั้งหลายบันทึกในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บันทึกเอาไว้ในเลาฮิลมะห์ฟูซ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการบันทึก อย่างเช่นทุกวันนี้นะครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราแต่ละคนเนี่ยจะมีมาลาอิกะห์ซึ่งทำหน้าที่ในการบันทึก การปฏิบัติของเราทุกการปฏิบัติที่ออกมาจากตัวของเราทุกความคิดที่ออกมาจากจิตใจของเรานั้นจะถูกบันทึกไว้ณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาลาอิกะห์ที่อยู่ด้านขวาจะบันทึกในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่เราได้กระทำ มาลาอิกะห์ที่อยู่ด้านซ้ายก็จะบันทึกในทุกๆความผิดหรือการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราได้กระทำ ดังนั้นทุกการบันทึกนะครับจะเป็นประจักษ์พยานให้กับเราหรือจะฟ้องร้องต่อเราในวันกิยามะห์ต่อหน้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาบานเอาไว้และเพื่อที่จะให้มนุษย์ทั้งหลายนั้นนะครับมีความสนใจมาอันตะบินิอ์มะติร็อบบิกะบิมะจนูนและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าด้วยกับความเมตตาจากพระผู้บานของเจ้า ที่มีต่อตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่เป็นผู้นำสารจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเผยแพร่ต่อบรรดามนุษยชาติบิมะจนูนท่านไม่ใช่เป็นคนที่ เป็นบ้า ท่านไม่ได้เป็นคนที่เสียสติแต่ท่านนั้นเป็นรอซูลนะครับเป็นนบีของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอินนะละกะละอัจรอนฆอยรมัมนูนและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงตอบแทน ให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ไม่มีที่สิ้นสุด บรรดานักวิชาการบางท่านได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าการตอบแทน ในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กระทำต่อเหล่าบรรดาอุมมะห์ประชาชาติของท่านท่านได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆวัน และมีการเพิ่มพูนขึ้นทุกๆวันจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ ต่อมาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับว่าวะอินนะกะละอะลาคุลุกินอะซีมเป็นคำยืนยัน จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าตัวของท่านนบีนั้นอยู่ภายใต้มารยาทที่ดีงามที่สุด หะดีษบทหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่รายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีได้กล่าวนะครับว่าบูอิซตุ ฉันได้ถูกแต่งตั้งลงมาในการเป็นศาสนาทูตลิอูตัมมิมะมะการิมัลอัคลากเพื่อที่จะมาทำให้กริยามารยาทมีความสมบูรณ์นั่นก็หมายถึงว่าตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในฐานะที่ท่านเป็นแบบอย่างในฐานะที่ท่านเป็นรอซูลในฐานะที่ท่านเป็นกุตวะห์เพื่อที่จะให้มนุษย์ทั้งหลายได้เห็นนะครับในสิ่งที่เป็นมารยาทที่ดีมารยาทที่มนุษย์ทั้งหลายนั้นพึงที่จะต้องปฏิบัติระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามารยาทที่มนุษย์ทั้งหลายนั้นพึงที่จะต้องปฏิบัติต่อบรรดาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันความหมายของคำว่าฮุสนุนคุลุกมาอัลลอฮ์นะครับก็คือมารยาทที่ดีที่มนุษย์พึงที่จะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดานักวิชาการได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าก็คืออัรริฎอบิฮุกมิฮิชะรอันวะกอดรอ ก็คือการที่เรานั้นจะต้องยอมจำนนจะต้องมีความพอใจนะครับในทุกสิ่งทุกอย่าง หรือทุกๆฮิกมะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้เกิดขึ้นกับเราในทุกบทบัญญัติของศาสนา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เราละหมาด มารยาทที่ดีที่เราพึงที่จะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือในเรื่องของการดำรงการละหมาดพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามพวกเรานะครับ ให้ออกห่างจากสิ่งที่จะทำให้เรานั้นนะครับ เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเรื่องของดอกเบี้ย ในเรื่องของเหล้าในเรื่องของสุราในเรื่องของการผิดประเวณีในเรื่องของการทำความชั่วต่างๆมารยาทที่ดีที่เราพึงที่จะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการตอบสนอง ในทุกคำเรียกร้องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกห่างจากทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้นะครับ วะตุลักกอซาลิกะบินชิรออีวะอะดะมิ ตะดอฮยิรก็คือรวมถึงจะต้องมีจิตใจนะครับที่เบิกบาน จะต้องมีจิตใจนะครับ ที่ใสสะอาดพร้อมที่จะยอมรับในทุกๆบทบัญญัติของศาสนาพร้อมที่จะยอมรับที่จะปฏิบัติในทุกคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีความเบื่อหน่าย ไม่มีความโกรธนะครับในจิตใจของบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมนั่นก็คือความหมายของคำว่าฮุสนุนมุอามาละห์หรือฮุสนุนคุลุกนะครับมารยาทที่ดีที่เราพึงที่จะต้องปฏิบัติต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะแน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้กับมนุษย์ทุกคน บางครั้งนะครับ อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ บางครั้งอาจจะเป็นไปด้วยกับการสูญเสียในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของลูกหลาน ในเรื่องของสิ่งต่างๆนะครับที่เป็นที่รักของเราแต่ถ้าเราเป็นมุสลิมถ้าเรารู้จักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเราจะต้องมีความอดทน นะครับเราจะต้องมีความอดทน เราจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะบางครั้งนะครับสิ่งต่างๆที่เป็นการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีจุดประสงค์มีเป้าหมายเพื่อที่จะลดโทษ ให้กับพวกเราเพื่อที่จะให้พวกเรากลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ในสภาพของบุคคลผู้ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์หรือเพื่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ยกฐานะของพวกเราในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆหรือทุกการทดสอบ ทุกๆบาลาต่างๆที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมคำว่าฮุสนุนคุลุกก็คือในเรื่องของการยอมรับยอมจำนนนะครับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ส่วนความหมายของคำว่า มารยาทที่ดีที่เราพึงที่จะต้องปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ นักวิชาการได้กล่าวนะครับ ก็คือในเรื่องของ การปฏิบัติ ด้วยกับใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสในเรื่องของความอดทนนะครับ <coughs> ต่อสิ่งที่เพื่อนมนุษย์ได้มากระทำต่อพวกเราและรวมถึงในเรื่องของการให้อภัย สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องที่รักทั้งหลายมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองได้นะครับว่ามนุษย์ในยุคในสมัยปัจจุบันเนี่ย มีเพียงแค่ส่วนน้อยนะครับที่สามารถที่จะกระทำได้ พูดกับเพื่อนมนุษย์แม้ว่าบุคคลนั้นอาจจะเป็นบุคคลที่เขา ไม่ชอบแต่พูดด้วยกับใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดด้วยกับคำพูดที่ดี แม้แต่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวกับสั่งต่อท่านนบีมูซา ในการที่ให้ท่านนบีนั้นไปเผยแพร่ไปบอกในสิ่งที่เป็นสัจธรรมต่อมูซา มูซาผู้ที่ฝ่าฝืนผู้ที่ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อฟิรอูน ผู้ที่ทรยศผู้ที่ฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟิรอูนผู้ซึ่งกล่าวนะครับว่าอานะร็อบบุกุมุลอาลาตัวของฉันนั้นนะครับเป็นพระผู้บานอันสูงส่งของพวกท่านทั้งหลายฟิรอูนซึ่งไม่มีใครอีกแล้วนะครับบนหน้าโลกใบนี้ ที่จะมีความทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากไปกว่าฟิรอูนแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่ง ต่อท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับ วะกูลูละฮูกอลันลัยยินัน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับจงพูดกับฟิรอูนจงพูดกับเขาด้วยกับคำพูดที่นิ่มนวล เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้เขาสำนึก เพื่อที่จะให้เขาเตาบะห์นะครับเพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่เป็นดาอีบุคคลผู้ที่เป็นผู้ที่เผยแพร่ศาสนาและรวมถึงตัวของผมตัวของพี่น้องทุกคนนะครับ เราจะต้องนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ในสิ่งที่เป็นคำสอนของศาสนาอิสลามมาสู่การปฏิบัติ เพื่อให้คนทั้งหลายได้เห็นถึงมารยาทที่ดีของบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิม อายะห์อัลกุรอานอายะห์ต่อมานะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับว่าวะซาริอูอิลามัฆฟิเราะติมิร็อบบิกุม พวกท่านทั้งหลาย จงรีบเร่งนะครับจงรีบเร่งไปสู่การอภัยโทษ จากพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราในฐานะผู้ที่เป็นมนุษย์แน่นอนครับเราไม่สามารถที่จะหลีกห่างจากการกระทำในสิ่งที่เป็นความผิด และความผิดต่างๆที่เราได้กระทำบางครั้งอาจจะเกิดจากการเจตนาของเรา บางครั้งอาจจะเกิดจากความเผลอเรอของเราแต่มนุษย์ทั้งหลายนะครับ ยกเว้นเหล่าบรรดาอัมบียะห์ ยกเว้นเหล่าบรรดามาลาอิกะห์นะครับพวกเขาเหล่านั้นถึงจะปราศจาก การทำผิดแต่เราในฐานะของลูกหลานของท่านนบีอาดัม เราสามารถที่กระทำในสิ่งที่เป็นความผิด อายะห์กุรอานอายะห์นี้จึงได้บอกนะครับวะซาริอูจงรีบเร่ง คำว่าจงรีบเร่งก็คืออย่าได้นิ่งนอนใจวันนี้เราทำผิดวันนี้ฉันทำผิดแล้วไปนึกว่าเดี๋ยวอีกสักปีสองปีให้ฉัน มีฐานะที่ดีกว่านี้ให้ฉันมีอายุมากกว่านี้แล้วฉันจะทำในสิ่งที่เป็นความดีพี่น้องอย่าคิดอย่างนั้นนะครับ ให้รีบเร่งเพราะอะไรครับเพราะเราไม่รู้ ว่าความตายเนี่ยจะมาหาเราวันไหน เพราะเราไม่รู้นะครับว่าอายันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดไว้ให้กับพวกเราเนี่ย จะมาถึงเราเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นจงรีบเร่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแก่พวกเรานะครับว่ากุลลุบะนีอาดัมคอตตออูน ลูกหลานของท่านนบีอาดัมทุกคนนะครับคอตตออูน ย่อมที่จะกระทำในสิ่งที่เป็นความผิดวะคอยรุคอตตออีนัตตวาบูนแต่คนที่ผิดที่ดีที่สุดก็คือคนที่เตาบะห์ กลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนผิดที่ดีที่สุดก็คือคนที่รู้ว่าตัวเองทำผิด และกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้พระองค์นั้นอภัยโทษ ในสิ่งที่เป็นความผิดของเขา ดังนั้นอายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้จึงได้บอกนะครับรีบเร่งรีบเร่งไปไหนครับอิลามัฆฟิรอติมมิร็อบบิกุม รีบเร่ง ไปสู่การอภัยโทษ จากพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าทั้งหลาย พี่น้องที่รักทั้งหลายครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ทรงเมตตา เป็นผู้ที่ทรงอภัยโทษยิ่งแต่มีเงื่อนไขอย่างเดียวนะครับเราจะต้องรู้ ถึงความผิดของเราเราจะต้องสำนึกถึงความผิดของเราเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับหัวใจนะครับที่มีความปรารถนามีความมุ่งหวัง ในการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งตอบแทนครับวะญันนะติลอัรดุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎุอิดดัตลิลมุตตะกีน ก็คือสวงสวรรค์ สวงสวรรค์นะครับที่ความกว้างของมันเนี่ยกว้างเท่ากับชั้นฟ้าและหน้าแผ่นดิน ความกว้างของสวงสวรรค์นะครับแต่ละชั้นเนี่ย มีความสวงสวรรค์มีชั้นมีระดับและแต่ละชั้นแต่ละระดับมีความห่างกัน พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ สวงสวรรค์อันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายนะครับมีความปรารถนามีความต้องการ นั่นก็คือรางวัลการตอบแทนของบรรดาบุคคลผู้ที่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือรางวัลการตอบแทนนะครับลินมุตตะกีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับว่าอุอิดดัตลินมุตตะกีน เราได้ตระเตรียมสวงสวรรค์เอาไว้สำหรับบุคคลผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้สวงสวรรค์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตระเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ เพียงแต่รอวันที่เราในฐานะผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเข้าไปพักอาศัยอยู่ในสวงสวรรค์อันนั้นขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของชาวสวรรค์ จากนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกถึงคุณลักษณะ ของบุคคลผู้ที่เป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้กล่าวนะครับอัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสซัรรออิวัดดอรอ ประการที่หนึ่ง จะต้องอิงฟากจะต้องบริจาค บริจาคเมื่อไหร่ครับบริจาคทั้งในยามที่เขามีความสุข ทั้งในยามที่เขามีทรัพย์สินเงินทองอย่างมากมาย ทั้งในยามที่เขามีความสะดวกสบาย วัดดรอและรวมถึงจะต้องบริจาคแม้ในยามที่เขามีความยากลำบากแม้ในยามที่เขายากจน พี่น้องอย่าได้นึกนะครับว่าสิ่งที่พี่น้องบริจาคแม้ว่าพี่น้องคิดว่าอาจจะเป็นเพียงแค่เงินเล็กน้อยเนี่ยกลัวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ตอบรับกลัวคนรอบข้างจะมากล่าวหาจะมาดูถูกอยากจะบอกกับพี่น้องนะครับเงินของพี่น้องเพียงแค่1 บาท ถ้าบริจาคไปด้วยกับความมุ่งหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบริจาคไปในหนทางที่ถูกต้อง เงิน1 บาทของพี่น้องเนี่ยอาจจะมีมูลค่าเท่ากับเงินของคนอื่นเป็น1 ล้านบาทเป็น10 ล้านบาท การตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีวันสิ้นสุด วันนี้เวลาของเราหมดแต่เพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์นะครับในครั้งต่อไปเราจะมาพูดคุยกันถึงมารยาทต่างๆที่ดีงามของบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมเราจะมาอธิบายอายะอัลกุรอานอายะนี้เราจะมาพูดด้วยกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่ให้ตัวพี่น้องและตัวผมนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติวันนี้คงจะฝากกับพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน